เด็กวัยรุ่นทั้งนั้นนะมีรถดำมีกิจการเป็นของตัวเองนะ ไม่เกินสามสิบห้าปี เด็กๆวัยรุ่นทั้งนั้นค่ะ มีธุรกิจเป็นส่วนตัวนะเนี่ย มีรถดำก็ถมดินนะรับเหมาถมดินนะก็ขมอเนี่ยค่ะอ่านี่เลยค่ะตรงอยู่ตรงกลางมัวๆนะซูมแล้วก็ไม่โอเคนะกล้องเช็ดได้แค่นี้นะคะนั่นค่ะ ไม้ปกคลุมไปหมดแล้วนะใบไม้ผลิขึ้นมาหมดแล้วนะวันนี้พรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ห้ามาแล้วนะคะน้ำพระราชทานนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านค่ะ วันที่เจ็ดนะคะวันนี้วันที่เจ็ดแล้วค่ะ นู่นเมฆอะก่อตัวมาแล้วนะ เมฆฝนก็ก่อตัวมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราตั้งกล้องไลฟ์ตรงนี้นะให้ยาวๆเนาะน้องๆเนาะตอนนี้พักเที่ยงมั้งน้องคนนี้ไปทานก่อนแล้วนะ น้องไปทานก่อนแล้วนะคะสวัสดิการเราก็อยู่แค่นี้นะคะนู่นมีสัมภาระหมดเลยนะคะ <laughs> มีพัดลมใต้ร่มไม้นะนู่นนะ ลมพัดติ้วติ้วนะมุนติ้วติ้วก็เย็นนะแต่ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะเนี่ยพัดลมมาเสริมนะคะทุกอย่างมันเป็นครัวนอนนาด้วยเนาะเป็นที่โล่งแจ้งนะก็เห็นน้องๆทำงานไปด้วยนะ นี่เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมทุกอย่างนะคะเวลาน้อง เดินเข้าเดินออกตรงเนี้ยแหละ นี่บริเวณบ้านเรานะเนี่ยใกล้แค่ไม่ถึงสิบเมตรเท่านั้นค่ะ จะให้เสียงดังได้ไง จะไลฟ์สดก็ไลฟ์ไม่ได้กลางวันจะไลฟ์ไม่ได้นะตอนแรกว่าจะเอาบ้านเล็กขึ้นมันขึ้นไม่ได้ค่ะเนี่ยนอกจาก หกโมงเจ็ดโมงเอาเราก็ลงเพิ่งลงบ้านหลังนู้นมาจะรบกวนพี่ๆเพิ่มแบบถ้าจะขึ้นก็ขึ้นแค่สิบนาทีสิบห้านาทีโอเคอยู่นะเปิด เปิดการมองเห็นเนาะประมาณนี้นะคะอ่าเนี่ย บรรยากาศณเวลานี้นะคะ เวลาเท่าไหร่เอ่ยเที่ยงสี่สิบห้านาทีนะทุกท่านค่ะ วันนี้วันที่เจ็ดเนาะประมาณนี้นะคะวันที่เจ็ดเป็นวันอะไรอ่ะ วันศุกร์วันเสาร์พฤหัสอะไรเนาะ ก็ไปจอดให้แอดบุญเรืองนะเขาเก็บชั่วโมงเนาะ เขาเก็บชั่วโมงนะทุกท่านค่ะเขาเก็บชั่วโมงแต่เขา ไม่รู้เหมือนกันเขาว่าหายไปไหนนะ อืมเขาหายไปไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆเรา ไปเจอเขาเขาลบคลิปประมาณนั้นเหมือนกับใครบางคนลบคลิป พอลบคลิปไปก็มีปัญหานะท่านค่ะ พอลบคลิปไปก็จะมีปัญหาตามมาวันนี้วันที่พุธวันพุธที่เจ็ดนะคะทุกท่านค่ะพุธที่เจ็ดนะพรุ่งนี้วันพฤหัสเนี่ยแปดวันพฤหัสนะ ค่ะเล่าสู่กันฟังเนาะ ประมาณนี้นะคะ นกไปไหนไม่รู้นะเดี๋ยวจะจับภาพนกให้ดูอีกนะคะดูจับน้องๆไปก่อนเนาะก็ขออนุญาตน้องๆเลยเนาะ ว่าเออเราทำช่องนะ รบกวนนะน้องเขาก็ยินดีนะน้องเขาก็อนุญาตนะ เขาก็เห็นเรานั่งอยู่ที่นี่ทุกวันทุกวันเราเป็นพื้นที่ของเราเนาะ เขาก็เข้าใจนะอ่าน้องเขาเขาทำงานบริษัทประมาณนี้ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ปีนี้ฝนมาไวนะถ้าถ้า ถ้าเป็นเดือนนี้นะปฏิโทพี่น้องค่ะถ้าเขามาถมมีอยู่ปีหนึ่งเขามาถมเนาะที่นู้นน่ะ ที่ฝุ่นเต็มเลยเขามาไถนาเช่นกันเขามาไถดำนาเนาะเขาไถก่อนเขาไถกบอ่ะทีนี้ฝุ่นเข้าบ้านเราอยู่ไม่ได้ค่ะปีนั้นอ่ะ ยิ่งเรามีงานขาวดำน้องๆมาตักจากจากต่างจังหวัดเนาะมาสี่ห้าครอบครัวมาหนีกันหมดค่ะลุงทันค่ะ หนีหมดค่ะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าโอเคอยู่เนาะเดือนพฤษภาแหละปีก่อนนู่นน่ะนะ น่าจะปีหกห้ามั้งหกห้า ไม่หกห้าหกห้านี่แหละนะน้องคนข้างบ้านที่บ้านแม่เสียชีวิต จู่ๆเขาก็นั่นแหละ หัวใจล้มเหลวฉับพลันนั่นแหละ น้องๆก็เลิกงาน เสียงจะดังหน่อยเด้อเสียงพอเสียงรถไถมารบกวนเสียงนกเสียง นกเขาที่ว่าเสียงจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดกลางวันอาจจะหายไปเลยนะเพราะว่าเสียงรถไถเสียงเครื่องจักรมันจะดังเนาะ นกนกนกน้อยนกอะไรหนีหมดค่ะทุกท่านแม้แต่จักรจั่นบางทีก็ร้องทุกวันอะร้องอยู่นะแต่สองวันมานี้เมื่อวานกับวันนี้เงียบกริบ นะคะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวน้องเขาก็กลับแล้วนะ นี่ค่ะน้องเขาก็กลับแล้ว ดำก็ดำ ว้าว ว้าวเนี่ยเนี่ยขาดแค่นี้แหละอันนี้ที่เรายืนแค่นี้เองพี่น้องคะ พี่เพื่อนๆคะ โอ้ ป้า วัยรุ่นทั้งนั้น จอดนี้อีกคัน โอเคค่ะไป <laughs>
ยายพรไม่ได้เหรอ ใช่แม่ขอบคุณนะคะแม่ไม่เห็นอีกบ้านหนึ่งแต่บ้านเนี้ยแม่ยังทันจะรู้ไปไหนเลย เออ
คลิปก็จะเอาโอ้ยเนาะ ย่าทวดก็เฝ้าไม่ได้คลิปเลยย่าจ๋าขออนุญาตเด้อ มันอยู่ข้างๆเนี่ยไม่ได้คลิปเลยอ่ะ นู่นน่ะ นู่นค่ะ สองคันรถไถกลับไปแล้วอ่ะ อืม ก็อีกนิดเดียวเอง อ๋อดำเลยลูก เนี่ยรั้วของเรา <laughs> พี่น้องขา อืม เรียบร้อย แล้วเขาก็มาจอดกันตรงนี้นะมารีแลกกันตรงนี้ก่อนจะกลับบ้าน ก่อนจะแยกย้ายกันเข้าบ้านนะ อุ้ยทั้งวันน่ะได้ยินเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักอะไรอยู่ตรงไหนได้เหรอพี่น้องถ้าไม่ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ ถ้าไม่เก็บคลิปบริเวณบ้านไม่รู้จะไปไหนออกไปนอกบ้านน่ะเหรอปฏิโท ร้อนก็ร้อนเนาะ ร้อนมาก นะคะ นี่คือ เขากำลังเริ่มถมที่นะวันนี้วันที่เจ็ดนะเริ่มเริ่มวันที่เจ็ดแล้วค่ะ ใกล้ถึงตัวบ้านเราแล้วนะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะคืบคลานก็เดี๋ยวก็จะ เลยผ่านไปไม่ไม่น่าสองวันได้แค่นี้น่าจะเป็นสิบวันนะนะทุกท่านคะ รถทำไมมาน้อยไม่รู้วันเนี้ยไม่รู้ว่ารถไปไหนกันหมด มาละเริ่มมาเรื่อยๆ ห่างมากวันเนี้ยแต่ก็ดีทยอยมาก็ดีนะ ตั้งหลัก วัยรุ่นนะทุกท่านวัยรุ่นทำธุรกิจนะ พวกเนี้ยพวกเนี้ยเลยไปละแต่วันนี้ได้น้อยมากช้ามาละจะช้าละ อือหือ ฝูงนกมาไกลมาก ฝูงนกมานู่นใส่เขานั่นค่ะ ไม่เห็นละเช้าละมาเรื่อยๆตรงพุ่มไม้พอดีเลย ฟังตรงนี้ ต้องมีค่ะตอนนี้เอา หลายๆเชือกไปจอดให้พี่น้องๆเรานะนะหยอดไว้ตรงนี้แป๊บนึง เรื่อยๆเหมือนกันเนาะน่าจะเรื่อยๆ มันใกล้ของเรานิดเดียวเองเนี่ยตรงนั้นค่ะไม่กี่ก้าวก็ถึงเนาะมันก็เลยเสียงดังรบกวนนะคุณลุงค่ะ จอดไว้ตรงนี้นะคะจอดไว้ค่ะ ให้มันได้หลายๆนาทีเนาะเราจะได้อัดคลิปว่าเออ เราอัดคลิปไม่ได้เราจำเป็นต้องเอาคลิปตรงนี้แหละเอาไปลงประมาณนี้เนาะ การทำงานของน้องๆอะนะ อือฮึ แล้วพรุ่งนี้มาลือเนี่ยก็เลยไปจากนู่นก็แล้วก็โอเคแล้วสองวันได้แค่นี้อีกสองวันเลยไปหลังบ้านนะ น่าจะประมาณห้าวันถึงหกวันนู่นน่ะนะ เนาะ เราต้องมีเสียงรบกวนอย่างนี้ไปอีกหลายวันนะเพื่อนค่ะอ๋อค่ะยังเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะก็ยังอยู่ตรงนี้กันนะคะนู่นค่ะหน้าบ้านค่ะ รถไถสี่คันนู่นค่ะเขา หน้าทำ นาปีกันแล้วค่ะทุกท่านค่ะมาค่ะพาไปเซอร์เวย์ค่ะ แดดล่มลมตกแล้วนะคะ ก็เดินมาเก็บบรรยากาศ ตอนเย็นๆมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะไปดูนกดูหนูนะสรุปแล้วเขาถึงหน้าฤดูกาลแล้วเนาะนู่นนะคะทุกท่านค่ะ มาเรียบร้อย ภาพกว้างๆนะรถไถสี่คันเลยนะท่านอ๋อนี่เจ้านาเจ้าของนาเอารถมาจอดแอบไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เดินไปนู่นนะ ไถนากันแล้วค่ะทุกท่านค่ะ ได้โอ้อีกคันหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะคนละเจ้าเนาะ อันนู้นเจ้าหนึ่งเนาะอีกคนในเจ้าของนาไม่ใช่เจ้าของนาดิเป็น เป็นน้าเขยเนาะที่มันทำของหลานนั่นนะ นี่ค่ะสี่คันอันนี้ลุงเลิศหนึ่งคันของ นาพ่อตาเขาเองเด้อ นาพ่อตาเขาค่าอยู่ตรงนี้ค่ะ ลุงเลิศโอ้ลุงเลิศก็ได้เยอะแล้วเนาะลุงเลิศมาไถวันก่อน อันนี้ระดมเลยนะห้าคันเลยนะห้าคันเลยนะจุดนี้นะลุงท่านกะ จัดไปเลยนะห้าคันนาทีเดียวเลยอ่ะ อยากได้ไวๆใช่ไหม วันเดียวจบใช่ไหมประมาณนี้หรือเปล่า บรรยากาศ ยามเย็นนวลนก นกเขาก็จะวนเวียนอยู่รถรถไถนะใต้ไอ ใต้ตูดรถไถเนาะประมาณนี้นะ นู่นค่ะบินโฉบไปโฉบมานะ <laughs> ธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติล้วนๆไม่มีอะไรเนี่ยกอไผ่นะ คือเป็นธรรมชาติ ท้องไร่ท้องนาชนบทนะคะทุกท่านค่ะเป็นเป็นชนบทนะฝั่งนี้เป็นชนบทนะคะ ฝั่งนี้ในเวียงเหนือบ้านค่อยนะ <laughs> ฝั่งนี้คือเวียงเหนือคือเวียงวังเหนือ ฝั่งนี้คือชนบทนะ <laughs> จะมีอยู่สองสองเวอร์ชันอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ อืมความวุ่นวายมันจะอยู่แถบนี้นะอันเนี้ยอันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นหมู่บ้านเหมือนกันนะนะของน้าตั้งแต่ที่แอดยืนตรงนี้ไปถึงพุ่มไม้ข้างหน้านู่นน่ะนะ นู่นน่ะนะหลังคาสีน้ำตาลน้ำตาลถึงเขตตรงนู้นนะ แต่ตรงนี้ก็ติดนั่นนะติดกำแพงนี่อีกนะเจ้าเดียวกับเจ้าที่แอดยืนเนี่ยของน้าเนาะแต่อันนั้นน้าชายขายไปแล้วน้าสาวขายไปแล้วเนาะกรมที่ดินไม่ใช่กรมบังคับกรมที่ดินจังหวัดลำพูนตอนนี้เกษียณแล้วค่ะเกษียณแล้วเรา พูดถึง อดีตอันอดีตที่ผ่านมาเนาะประมาณนี้นะ นั่งเห็นไหม ไม่มีอะไรค่ะทุกท่านค่ะ ก็จับนี่แหละ เป็นบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติล้วนๆนะนี่ อือ ธรรมชาติธรรมชาติ นี่เลยธรรมชาติล้วนๆไม่มีอะไรท้องแร่นี่เห็นไหม อันนี้ก็ฝั่งฝั่งเวียง <laughs> ฝั่งเวียงวังเนี่ย ของแอดก็จะอยู่แบบธรรมชาตินะไม่ไม่ไม่ปรับปรุงอะไรนะพวกนั้นกานั่นเห็นไหมธรรมชาติเห็นไหม เราชอบแบบเนี้ยเราชอบแบบชนบทแบบเนี้ย คลิปก็จะเอาโอ้ยเนาะ ย่าทวดก็เฝ้าไม่ได้คลิปเลยย่าจ๋าขออนุญาตเด้อ มันอยู่ข้างๆเนี่ยไม่ได้คลิปเลยอ่ะ นู่นน่ะ นู่นค่ะ สองคันรถไถกลับไปแล้ว อ๋อดำเลยลูก เนี่ยรั้วของเรา <laughs> พี่น้องขา อืม เรียบร้อย แล้วเขาก็มาจอดกันตรงนี้นะมารีแลกกันตรงนี้ก่อนจะกลับบ้าน ก่อนจะแยกย้ายกันเข้าบ้านนะ อุ้ยทั้งวันน่ะได้ยินเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักอะไรอยู่ตรงไหนได้เหรอพี่น้องถ้าไม่ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ ถ้าไม่เก็บคลิปบริเวณบ้านไม่รู้จะไปไหนออกไปนอกบ้านน่ะเหรอปฏิโท ร้อนก็ร้อนเนาะ ร้อนมาก นะคะ นี่คือ เขากำลังเริ่มถมที่นะวันนี้วันที่เจ็ดนะเริ่มเริ่มวันที่เจ็ดแล้วค่ะเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นนะมีรถดำมีกิจการเป็นของตัวเองไม่เกินสามสิบห้าปีเด็กๆวัยรุ่นทั้งนั้นค่ะ มีธุรกิจเป็นส่วนตัวนะเนี่ย มีรถดำก็ถมดินนะรับเหมาถมดินกันนะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวน้องเขาก็กลับแล้วนะคะ นี่ค่ะน้องเขาก็กลับแล้ว ดำก็ดำ ว้าว ว้าวเนี่ยเนี่ยขาดแค่นี้แหละอันที่ที่เรายืนแค่นี้เองพี่น้องคะ พี่เพื่อนๆคะ โอ้ ป้า วัยรุ่นทั้งนั้น จอดนี้อีกคันฝากทุกท่านนะคะ ผสมประสานกับเมื่อกี้นะทั้งวันเลยนะทุกท่านค่ะหูอื้อทั้งวันนะคะ หูอื้อทั้งวันก็โหลดคลิปไปด้วยนะพอดีอะ ไว้หลับไปนิดหนึ่งก็ไปอยู่กับน้องวันเนาะพอน้องวันลงขึ้นสามสิบนาทีก็ยาทวดขึ้นก็ไปอยู่กับยายอิงออนคุณยายจูนเนาะวันนี้ได้เยอะเลยนะ ได้เยอะเลยไปหาพี่ๆเพื่อนๆนะ ก็ขอบคุณนะคะนี่แหละหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อำนวยความสะดวก โอเคค่ะเก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีสวัสดีทุกท่านทุกคนเลย นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศและเสียงดังขึ้นขึ้นขึ้นนะห้าห้าคันรถ ตัวนั้นเอาเก็บแล้วเขาจะกลับก่อนแล้ว พรุ่งนี้มาใหม่เนาะเนาะ เก็บบรรยากาศเห็นไหมร้อนมากตรงนั้น ร้อนจนไม่อยากทำอะไรเลยนะ โอเคหมุนให้ดูหมุนให้ดู หมุนให้ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ ร้อนมากมากดูนกดูนกดูนกเนี่ยแอดชอบอยู่ตรงเนี้ยนกก็ชอบอยู่ฝั่งนี้นะ แต่ฝั่งข้างหลังเราจะ เราจะไม่ได้เก็บภาพเนาะเพราะมันบัง หลังบ้าน ต้นไผ่ต้นหน่อไม้เนาะที่เราแบ่งให้ ให้น้องที่ว่าอ่าอยู่ไซไซ ไซงานเอาไปปลูกเนาะ กลับละรถไถกลับละเอ้ยรถปรับที่ดินนู่นน่ะ เห็นไหมไหววิ่งตุ้มตุ้มตุ้มอยู่ตรงนั้นเอาให้เจ้าของของเฮียเนาะ เอาให้เฮียปลูกตรงนั้นแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่าถามเมื่อไหร่ว่าไม่มีไม่มีหรือว่าเขากินกันไม่รู้เนาะ นั่นเห็นไหมฝั่งเนี้ยเห็นไหมคนละคนละเรื่องเลยเห็นไหมฝั่งนี้จะแห้งแล้งนะดูฝุ่นดูฝุ่น นี่แหละคราวนั้นอะที่มาไถข้างบ้านอะนี่แหละที่ถมตรงนี้แหละ ที่ฝุ่นทั้งนั้นเลยเนาะเต็มคาราเบลเลยนะเนี่ยเห็นไหมธรรมชาตินะ นู่นก็ <laughs> นี่มาหารถไถแล้วนะหลังจากนู่นบินมาฉบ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 มาเนี่ย เป็นฝูงใหญ่เลยนั่นเห็นไหมบินมาหา บินมาหา รถไถรถไถคิดว่ามันมีน้ำมีอะไรไงที่จริงไม่ใช่นะ ก็เวลาเกี่ยวข้าวได้เยอะกว่านี้เองนะถ้าเกี่ยวข้าวจะเยอะกว่านี้จะลงมาเยอะกว่านี้นะ ดูละช่อ เมฆเยอะมากนี่ค่ะ โอเคนะคะ โอเคค่ะเห็นไหมธรรมชาติไหมอุ้ยนกนก นกทั้งนั้นสวยงามมากแต่ไปอยู่ใกล้ไม่ได้นะก็เข้าไปนี่ประมาณสัก สิบเมตรแหละ นี่เข้ามากันแล้วเอ้าทำไม ปรับทีเดียวเลยเหรอ โอ้โหเอากันแบบลุมตะลุมบอลกันเลยอะทุกท่าน อ้าวนกหายไปแล้ว นกหายไปแล้วนะประมาณนี้ โอเคนะคะ โอเคค่ะ เก็บบรรยากาศท้องไร่ท้องนามาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ยามเย็นๆของวันที่เจ็ดนะคะทุกท่านค่ะ วันพุธที่เจ็ดนะคะวันนี้เป็นวันพุธที่เจ็ด เก็บธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาชนบทชีวิตวิถีชนบทนะ นี่เลยชนบทบ้านเราเนอะ ตรงไหนถ้ามีชนบทแล้วมัน มันเป็นคือบ้านเกิดเมืองนอนของเราแล้วไม่ว่าใครจะอยู่จังหวัดไหน บ้านเกิดเมืองนอนของเราคือ เขาเรียกอะไรที่พักพิงที่ กลับมาแล้วทีไรจะอบอุ่นแล้วประมาณนี้นะ นะคะอันนี้เก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ โอเคค่ะแอดก็อยากคงที่ตรงนี้ไว้เนาะให้แบบธรรมชาติให้เป็นแบบนี้นะ จะนานเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ อยากให้บรรยากาศตรงนี้เป็นแบบนี้แล้วก็ มันสวยงามนะทุกท่านค่ะเนาะ รออีกไม่นานแอดคิดว่าอีกไม่นานอีกไม่เกินห้าปีถึงสิบปีนะมันจะเป็นหมู่บ้านหมดแล้วนะคะ ทุกคนทะลักออกมาอยู่แบบบ้าน แบบชนบทอะชอบอยู่อย่างเงี้ยวิวแบบเนี้ยวิวบ้านแอดนะมีแต่คนก็มาหลงไหลตรงนี้ใครไปใครมาก็มาจอดถ่ายเก็บภาพตรงนี้แหละ มุมภูเขาตรงนี้แหละ ดีที่สุดก็คือจอดอะคือโล่งๆหน้าบ้านแอดจะเป็นที่โล่งๆเขาก็จอดตรงนี้แหละ พอเลยขวามือไปก็เป็นโกดังใช่ไหมมันเป็นกำแพงใช่ไหมล่ะ ไปข้างหน้าก็เป็นหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านของหลานนิดนี่แหละห้าหลังคาอยู่ในระหว่างนี่แหละห้าไอ้สองร้อยเมตรนี่แหละเขาก็จะจอดถ่ายรูปกันตรงนี้แหละ นี่แหละแอดก็ยังหลงไหลเลยเห็นไหมเนี่ยตอนเย็นออกไปเก็บหน้าบ้านนี่แหละ ตรงเนี้ยมุมกว้างตรงเนี้ย ต่อไปมันจะไม่มีแล้วบรรยากาศแบบนี้แอดก็อยากเก็บไว้เนาะ อยากเก็บไว้ตรงนี้นะมันมันคือเป็นเสน่ห์น่ะมันเป็นเสน่ห์แล้วดูแล้วมันเป็นธรรมชาติไม่อึดอัด เนาะดูแล้วมัน มันร่มรื่นอ่ะมันน่านั่งมันน่าเดินมันน่าทุกสิ่งทุกอย่างอยากอนุรักษ์เอาไว้ตรงนี้แต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะว่าแอดก็เลยจะเก็บภาพตรงนี้เป็นเป็นอนุสรณ์เอาไว้ในช่องเนาะประมาณนี้นะคะ ทุกท่านทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามแอดด้วยเด้อช่องเล็กๆนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ฝากกดไลค์กด subscribe ขอบคุณมากๆที่ท่าน เข้ามากดไลค์กดติดตามแล้วก็ เก็บชั่วโมงผ่านไปแล้วก็ขอบคุณนะคะทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะทุกกำลังใจที่มากดไลค์กด subscribe ให้นะคะผ่านตอนนี้ผ่าน ปล่อยไปตรงนี้ก็น่าจะครบแล้วนะประมาณเหลือสามร้อยนะประมาณนี้สามร้อยกว่าๆตามหาตัวเอสเฉยๆนะก็ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ขอบคุณที่ท่านได้แวะเวียนมาสม่ำเสมอพี่ๆน้องๆที่ไม่ทิ้งกันไปไหนนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับน้ำใจนะคะ ที่แน่ๆก็คือบ่าวเกียพี่บรรจงนะคะที่มาเฝ้าประจำนะและหลายหลายคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามด้วยอย่าน้อยกันนะคะ ที่มาจอดให้ประจำก็คือพี่จงพี่บรรจงแฟมิลี่และบ่าวเกียนะคะ มาฝากไว้ตรงนี้แล้วก็มีหลายๆท่านมาจอดอยู่นะ ก็มีเนาะตอนเช้ามาตื่นเช้ามาก็มีเยอะเยอะนะคะทุกท่านถ้าเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อไม่หมดนะทุกท่านทุกคนที่มาอยู่ในช่องแอดแอดเห็นหมดนะเห็นทุกคน นะอย่าน้อยกันนะคะ อ่าเราฝากกดไลค์กดไฟแล้วเราจะไม่ทิ้งกันนะจับไม้จับมือเดินไปสู่เป้าหมายด้วยกันนะคะ แอดหวังว่าทุกท่านทุกคนอยู่ด้วยกันในด้วยรักสามัคคีมีอะไรเราแบ่งปันกันเนาะ มีสิ่งเล็กๆน้อยๆตอนนี้ก็แอดก็อบอุ่นนะอบอุ่นมากๆนะไปเจอครอบครัวที่ว่าดูแลดูแลซึ่งกันและกันนะมีอะไรเราโทรหากันมีอะไรมาแบ่งปันกันตรงนี้มากกว่าที่เราต้อง take care กันนะตรงนี้เราต้องกลับไปหาซึ่งกันและกันเราจะไม่ลืมพระคุณของทุกท่านทุกคนนะคะ นะ มิตรไมตรีมิตรภาพอันดีงามนี่เราจะเก็บไว้นะคะเก็บไว้ เอาไว้ ลึกๆนะคะมิตรภาพดีๆอย่างนี้มันหายากถ้าใครเจอแล้วจงเก็บรักษาเอาไว้นะคะทุกท่านทุกคนก็มีน้อง ตระกูลน้องแมวยิ้มเนาะ มีน้องแบนอนกินแมวยิ้มแมววินนะคะเลิฟแคทนั้นน้องดีเลก อะไรอีกอะเนาะตระกูลแมวยิ้มกันแล้วกันนะที่มาอยู่กับพี่พวงทุกวันทุกคืนทุกคืนทุกคืนนะพี่พวงก็ขอบใจมากๆเด้อมาเป็นหลักอยู่ตรงนี้สองสามชั่วโมงก็อยู่เนาะพออยู่แล้วเข้าไปเขาก็ บอกว่าจะไปแล้วนะเราก็บอกว่าเออถ้าน้องไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะก็เกรงใจเลยเนาะแต่ก็ขอบคุณนะน้องน้องเขามีน้ำใจอย่างนี้นะเราควรรักษาไว้นะคะไปมาหาสู่อย่างน้อยก็ดูคลิป ย้อนหลังให้กันและกันนะคะน้องเขาหายไปตรงไหนเราก็ตามหากันและกันนะคะน้ำจิตน้ำใจอันโน้ตอันอันเล็กๆน้อยๆเราก็หยิบยื่นให้กันและกันเนาะแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะบั้นปลายชีวิตจะ มีอะไรเราก็ไม่อยากจะไปนึกถึงต้นเอาตรงปัจจุบันตรงนี้ให้มีความสุขนะลมหายใจที่สะอาดของเราเนาะไปมาสู่กันจับไม้จับมือกันดูแลซึ่งกันและกันเนาะประมาณนี้นะเราจะไม่ลืมระยะทวดสายทองอีกหนึ่งท่านนะ ทุกท่านทุกคนที่เราอยู่ตรงเนี้ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะเราก็ดูแลกันเด้ออย่าทิ้งกันไปไหนเด้อ จับไม้จับมือกันนะรู้รักสามัคคีและน้องๆหลายหลายหลายคนที่มาหัดทำพรีเมียร์ก็ เนาะเพื่อที่ว่าทุกท่านทุกคนจะหายเหนื่อยทำพรีเมียร์ยังไงก็ไปติดตามห้องพี่จงพี่จงจะ อ่าบอกรายละเอียดทุกอย่างให้นะรู้รักสามัคคีมีอะไรก็ถามไถ่ถามไถ่ได้พี่จงให้ด้วยใจให้เป็นวิทยาทานไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะพี่ๆน้องๆเรามาเจอกันนี่เป็นบุญสัมพันธ์นะแล้วเราจะเก็บตรงนี้ไว้นะ รักษากันไว้ให้นานนะคะทุกท่าน เราจะเก็บรักษาตรงนี้นะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็มาฝากจับไม้จับมือดูแลกันและกันเป็นพี่เป็นน้องกันถึงเราจะไม่ได้เจอกันแต่เราก็ผูกพันกันเนาะใครไม่ขึ้นใครหายไปไหนเราก็ถามไถ่กันใครไม่สบายก็ห่วงใยกันนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะทุกท่าน เราอยู่ตรงนี้เรา มันมีความสุขเนาะถึงว่ามันจะไม่ได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรสักทั้งนั้นแต่เราก็ จะชอบจะอยู่ตรงเนี้ยรักจะอยู่ตรงเนี้ยเนาะมีความสุขจะอยู่ตรงเนี้ยเราก็ มีแค่นี้แหละความสุขบั้นปลายชีวิตของทุกคนนะทุกคนเราเลือกได้นะชีวิตไหนเลือกเอาไหนเอาได้เนาะ สุดท้ายนี่ก็แอดก็ไม่มีอะไรเด้อขอฝากให้พี่น้องๆดูแลซึ่งกันและกันจับไม้จับมือกันด้วยบุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านทุกคนกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยเด้อสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนขอให้ครอบครัวของทุกท่านทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆคิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมาตรปรารถนาทุกประการสุขภาพต้องมาก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายโชคดีค่ะ